ชน คือในส่วนของดิฉันเนี่ยเป็นส่วนรับน้ำนะคะเมื่อกี้ได้ฟังฟังเขื่อนฟังชลประทานว่าท่านเป็นผู้ส่งน้ำแต่เราเนี่ยรับน้ำท่านบริหารจัดการน้ำมาเท่าไหร่เราต้องรับให้ได้ประสิทธิภาพในการรับน้ำของตลิ่งที่เนี่ยประสบการณ์จากปีสามแปดเนี่ยเคยสูงประมาณสิบเมตรห้าสิบสี่เซนเราจึงใช้ข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลฐานตลอดระยะเวลาสิบปีสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามจะเสริมแนวจุดอ่อนของตลิ่งให้เสมอกันเพราะฉะนั้นจุดไหนที่มันต่ำกว่าสิบเมตรห้าสิบสี่เซนเราได้รับการปรับเรียบร้อยแล้วบวกกับทางโยธาเองเนี่ยมาให้งบประมาณส่วนหนึ่งยกถนนขึ้นมาบวกไปอีกสี่สิบห้าเซนเพราะฉะนั้นตลิ่งของเราปัจจุบันนี้ทุกจุดไปกลับสิบกว่ากิโลเนี่ยจะอยู่ในแนวเสมอกันคือตอนนี้เราเสริมขึ้นประมาณสิบเมตรแปดสิบเซน เพื่อจะบวกยี่สิบให้ได้อย่างที่ท่านได้พูดเมื่อสักครู่นะคะถ้าสมมติว่าการจัดการน้ำจะส่งมาบอกว่ามันจะสูงสิบเมตรหกสิบเหมือนที่ท่านบอกว่าหลอกเราอะนะแต่ว่า เราก็ปั้นต่ออีกยี่สิบคือเราจะรับไปที่บวกยี่สิบบวกยี่สิบตลอดนะคะแต่ก็ นิวไฮของปีนี้เนี่ยมันเพียงสิบเมตรห้าสิบห้า ที่ผ่านมานะรับมาสี่น้ำนี่เราอยู่มาถึงสองเดือนแล้ว ในส่วนการปฏิบัติการของเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจเนื่องจากว่าข้อมูลน้ำท่านผู้ว่าเองท่าน ทางชลประทานเองทางเขื่อนเองเนี่ยให้ข้อมูลน้ำค่อนข้างแม่นผิดพลาดบ้างก็เล็กน้อยก็เราพยายามที่จะเอาข้อมูลในนั้นเนี่ยมาปรับการรับน้ำตลิ่งตรงนี้ให้ได้กำลังหลักที่เราได้ก็เป็นจากส่วนหนึ่งก็เป็นกำลังของเจ้าหน้าที่ของเราเองอปพลอสปลแล้วก็กองกำลังคนสนับสนุนจากกองทัพภาคที่สามซึ่งก็จะผลัดกันมาทุกคืนบางคืนถ้าวิกฤตหน่อยเราบอกมานอนที่นี่เลยถ้าไม่วิกฤตก็มาเช้าเย็นกลับหรือตอนนี้กระสอบมันจะไม่มีละก็มาช่วยกันบรรจุบางครั้งก็กองบินสี่สิบหกก็มาด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของกำลังเรื่องของงบประมาณเนี่ยในส่วนของท้องถิ่นมีส่วนหนึ่งแล้วก็ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่านะคะที่บูรณาการงบของจังหวัดส่วนหนึ่งให้กับทางท้องถิ่นด้วย เนื่องจากว่าภาระของเราก็คือนอกจากจะทำอย่างไรไม่ให้น้ำที่ท่านส่งมาปีนล้นตลิ่งแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งของเราคือทำอย่างไรให้น้ำกินน้ำใช้ซึ่งอยู่ในเมืองเนี่ยคนเป็นแสนเนี่ยใช้กินใช้กันอยู่เนี่ย ระบายออกด้วยมินั้นมันจะทำให้ท่อระบายน้ำเนี่ยตันออกไม่ได้ณท่อระบายน้ำของเราน้ำขึ้นสิบเมตรท่อทุกท่อจะถูกปิดหมดเนื่องจากระดับน้ำที่สิบเมตรท่อในเขตเทศบาลจะต้องถูกปิดหมดไม่งั้นน้ำจะดันเข้าตอนนี้เราปิดท่อตรงนี้มาเกือบสองเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นงบประมาณในการใช้สูบที่จะโยนน้ำออกจากเมืองเนี่ยก็วันหนึ่งก็เยอะพอสมควรก็ได้รับความกรุณาจากชลประทานส่งสูบมาช่วยบ้างเราซื้อเองบ้างก็ควานสูบปัจจุบันในควานจนหมดแล้วในพิษณุโลกติดตั้งสูบอยู่ประมาณเกือบสามสิบตัวปัจจุบันนี้ไม่รวมทั้งในชุมชนซึ่งน้ำท่วมขังอีก ก็อยากให้ความมั่นใจว่าศูนย์อำนวยการป้องกันน้ำท่วมของเทศบาลเนี่ยทำเป็นระบบเรามีแผนรองรับถึงห้าแผนด้วยกันแผนวารีหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยใช้กันหมดแล้วปัจจุบันนี้ใช้วารีสี่อยู่ต่อไปก็จะมีบุษราคำซึ่งเป็นแผนสุดท้ายที่เราจะใช้นั่นคือถ้าผู้ว่าเอาน้ำมาอยู่เมืองแตก เมืองแตกน้ำท่วมแผนบุษราคำจะออกใช้ทันทีแผนบุษราคำเป็นแผนที่เราเตรียมไว้สำหรับถ้าเอาไม่ไหวจริงๆแล้วน้ำมันท่วม ก็จะเป็นแผนที่เอามาเสริมทันทีมีการซ้อมแผนสักเตรียมแผนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมปฏิบัติการได้ทันทีก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบว่าทุกขั้นตอนเนี่ยผ่านการบูรณาการหมดนะคะทำงานอย่างเป็นระบบข้อมูลเชิงวิชาการเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่ามันไม่ท่วมก็คือมันไม่ท่วมแต่ขอให้ข้อมูลน้ำแม่นมานะคะแต่ข้อมูลน้ำบอกว่าถ้าจะมาสิบเมตรห้าสิบแล้วมาสิบเมตรเจ็ดสิบก็คงต้องใช้แผนบุษราคำต่อนะคะอันนี้ก็ขอเรียนอย่างนี้ก็ยังยืนยันนะคะว่าณตลิ่งทุกจุดปัจจุบันนี้ได้รับการเสริมขึ้นเท่ากันคือสิบเมตรแปดสิบเซนถ้ามาประมาณสิบเมตรหกสิบยังเอาอยู่นอกจากว่าอาจจะมีน้ำเข้าตามซอกตามซอยอะไรบ้างเล็กน้อยแต่เราก็เอาอยู่เช่นเดียวกันถ้าเราตั้งใจจะเอาและพวกเราก็ตั้งใจว่าจะไม่ให้น้ำเข้าเมืองโดยเด็ดขาดนะคะยกเว้นอย่างที่ท่านว่ามันแตกเข้ามาหลังบ้าน นะคะอันนั้นก็คงจะเป็น เรื่องของการสุดวิสัยถ้าสภาพตลิ่งปัจจุบันนี้คิดว่ามีความ มั่นคงแข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำเพราะของเราไม่มีกำแพงมุดอย่างของนครสวรรค์อย่างของสุโขทัยเพราะเราไม่มีเขื่อนหน้าตักอยู่อย่างนั้นนะคะของเราไม่ไม่จะไม่มีเม็ดน้ำมุดข้ามเข้ามาเพราะเราไม่มีไม่มีเขื่อนในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างมั่นใจน้ำมาเท่าไหร่ก็ดูแลอยู่เท่านั้นอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นแผนปฏิบัติการของทางเทศบาลนครพิษณุโลกศูนย์เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็เราได้ไปรับ กลุ่มชุมชนทั้งหมดจิตอาสาทั้งหลายคอยระวัดตระเวนกลางคืนเรามีซุ้มมีเต็นท์เขาจะระวังไม่ให้คนมายกกระสอบทรายออกนะคะก็มีบางคนมายกกระสอบทรายออกอยากเห็นน้ำท่วมเมืองอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราตรวจพบมีถึงสิบสองจุดด้วยกันนะคะก็ทำการเสริมไปเรียบร้อยแล้วก็ขอความร่วมมือจากเขานี่เป็นการทำงานการดูแลในพื้นที่ซึ่งเราได้รับมอบหมาย
ครับก็พร้อมเนาะ